สวัสดีครับวันนี้พามาชมสาย Big M นะครับคนรัก Big M มี Big M หลายคันเลยเอกสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเอกครับ
ต้องเรียกว่าอะไรเนี่ยมีฉายาในกลุ่มไหม เอกบ่อทอง
ใช่ครับ ส่วนมากเขาเรียกเอกบ่อทอง
<laughs> ครับเป็นสาย Big M เลยนะ
ใช่ครับ
ผมเล็งมานานแล้วแต่อาจจะอยู่ไกลสักนิดนึงนะฮะวันนี้มาถึงบ่อทองเลยนะครับเห็น Big M จอดอยู่หลายคันเลยมีทั้งหมดกี่คันครับ
ก็นับได้ก็น่าจะ11 12คันครับ
Big M นะ
ทั้งหมดครับ
อ๋อที่ผมเห็นนี่ยังไม่ครบใช่ไหม
ยังครับ
เอาแล้วอีกที่เหลือนี่อยู่ตรงไหนฮะ
ก็อยู่ด้านนอกมากแล้วก็อยู่ข้างในอู่
อ๋อออกไปใช้งานบ้างโหมีกี่คันนะ11
รอบๆ ใช่ครับผม 11 12คัน
โอ้โห เอาเฉพาะเอาคันแบบเด็ดๆเลยนะที่เอก ได้มีแต่งไปนะได้มีทำได้มีแต่งไปเนี่ยมีสักน่าจะ
ครับผม
3-4 คันนะ
ที่ผมทำหลักๆก็3คัน
คันแรกก่อนเลยนะฮะคันนี้น่าจะ ขับประจำหน่อยขับบ่อยหน่อยหรือเปล่าฮะคันนี้
ใช่ครับคันนี้ออกทริปบ่อย
นะ ออกทริปบ่อยออกงานบ่อยไป meeting บ่อย
ใช่ครับ
นะ ใครที่อยู่ในกลุ่ม Big M น่าจะเห็นผ่านตากันบ้างนะฮะคันนี้นะครับ
รู้จักกันดี
นี่วันนี้ถ้าไม่ติดว่าผมนัดมาถ่ายนี่ก็จะไป Car and Coffee พัทยา
ใช่ครับ
นะจากนี้ไปพัทยากี่โล
ก็พี่ น่าประมาณสัก70-80โลได้ครับ
อ๋อครับกะเอาคันไหนไปฮะ
ก็กะว่าจะเอาคันนี้ไปพี่เขาชวน
คันนี้แหละ อ๋อ วันนี้เลยไม่ได้ไปเลย
ใช่
มาตรงวันพอดีนะครับเดี๋ยวค่อยไปทริปหน้า นะฮะคุยให้ฟังหน่อยคันนี้ทำอะไรบ้างครับ
ก็มีเครื่องยนต์ยกใหม่เครื่องเกียร์เฟืองท้าย
เดี๋ยวดูเครื่องก่อนเลยนะฮะคันนี้เป็น D21 5 ขอ
อ่า ครับผม ใช่ครับ
คือทุกคันเนี่ยเป็น D21 หมดนะฮะแต่จะมี3คันที่เรากำลังจะคุยเนี่ยเป็น5ขอ
ใช่ ใช่ครับ
จะมีคันเขียวคันเดียวที่เป็น4ขอ4 ขอแท้ด้วย
ใช่ สีขอแท้
นะฮะเครื่องครับเครื่อง TD27
ตัวนี้ QD32 ครับ
แต่ถ้าดูฝานี้ TD27
ใช่
นะฮะสายหมก
ผม หมก
<laughs> แต่ไส้นี่เป็น QD32 นะฮะทำเต็มเลยไหม
ใช่ครับ ก็คือภายใน3,200เดิมๆ
ครับ
ผมก็มาไล่ข้าง ก็มีปั๊มหัวฉีดเทอร์โบ ระบบน้ำมัน
ก็เป็น ลูกก้านข้อของ QD32 แต่เป็นเดิมๆนะแต่ก็เปลี่ยนไส้เป็น
เดิมๆ ใช่
QD32 หมด
ใช่ครับ
แต่ใส่ฝา TD27 นะ
ครอบ หลอกไว้
ทุกคันเลยนะ
<laughs>
ไอ้สองคันใช่ไหมสองคัน
ใช่ครับอีก2คันก็
นะที่เป็นไส้หมกนะฮะ
ครอบหลอกใช่
แต่เก็บงานสวยดีนะ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างฮะเนี่ย มีท่อ
ใช่
นะมีท่อมี พวก หัว fitting มีอะไรนะก็เก็บ
อ่าใช่
สวยงามหน่อยนะฮะ
เก็บชุบ สไตล์สะอาดสะอาด
เน้น clean clean
ใช่ครับ
นะฮะเทอร์โบของอะไรครับ
ตัวนี้เป็นกาเลต AR 70ครับ
ทำนานหรือยังฮะคันนี้เสร็จนานหรือยัง
2 ปีแล้วครับที่เก็บ ภายในกับห้องเครื่องพวกนี้ครับ2 ปีแล้ว
ครับสเต็ปเนี้ยนะ2 ปีถึงอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยบรรทุกมาก่อน
เอ๊ะคันนี้หน้าเดิมของมันไหมหรือว่าเป็นหน้าตัวไหนฮะ
ไม่ใช่ครับเปลี่ยนครับอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นหน้าเทอร์โนทั้งหมด
อ๋อ
ครับคือตัวนี้เป็นสไตล์แบบหน้าอเมริกาละ
ครับ
ผมก็มาเปลี่ยนเป็นไฟตาลึก พวกกระจัง กันชนพวกนี้ครับไฟมุม
ครับเดี๋ยวเอกลองปิดฝากระโปรงหน่อยอยากดูทรง ฝากระโปรงของอะไรฮะเนี่ย
ของ TNT Carbon ครับ
อ๋อ ครับก็เปลี่ยนชุดหน้าใหม่เป็นเทเลโน่แล้วก็ฝากระโปรงนะแก้มข้างแก้มเดิม
ใช่ครับ ใช่แก้มเทอร์โน
แก้มเทเลโน่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อก็คือชุดหน้าเลย
ชุดหน้าเทอร์โนทั้งหมดเลย
ครับ
ครับผม
ทรงก็แบบนี้เลยนะฮะจัดทรงยังไงบ้างครับ
ก็หน้าเดิมครับหลังโหลด2 นิ้ว ข้างหน้าคือสเต็ปเดิมใช่
ช่วงล่างเดิม ความสูงเดิมแต่ข้างหลังรถเอาลง2
ความสูงเดิม
นิ้วอ๋อ
ใช่ครับ เราไปเน้นข้างหลังเอาข้างหน้าเพื่อที่ในการขับง่ายตั้งศูนย์ง่าย
เอา standard
ใช่ครับ
เล่นกับทรงเล่นกับล้อยาง
ใช่ครับ
นะฮะขอสเปคล้อยางหน่อย
ก็ข้างหน้าก็ ยาง265 35 18ข้างหลัง305 30 18
เบรกของอะไรครับ
เบรกของสกายไลน์ครับ R33
หน้าหลังเลยนะฮะ
หน้าหลังเลยครับ
โอ้จานเบรกเต็มล้อพอดีเลยนะกำลังสวยเลย
<laughs>
ก็ดู เรียบๆนะจริงๆไม่ได้มีอะไรเยอะก็จะมีชุดหน้าเท่านั้นนะครับแล้วก็เครื่องเก็บสวยงาม
ใช่
เปิดเครื่องทีเปิดเครื่องที นี่มีโปรเจกต์จะขึ้นโบคู่บ้างไหมฮะ
คันนี้ไม่ครับ แต่คิดไว้อีกคันหนึ่ง
เอาอีกคันหนึ่งเนี่ยคันถัดไปเนี่ยนะครับ
ใช่ครับผม ครับไอ้คันนู้นเตรียมไว้แล้ว
ทำที่ไหนครับเนี่ย
ห้องเครื่องนะครับ
ใช่ใช่ในส่วนของเครื่องก่อน
เครื่องผมเก็บกับเพื่อน เพื่อนเป็นคนทำเครื่องเสียงนี่แหละ
อยู่ในบ่อทองเก็บนี่หมายถึงว่าเก็บสวยงามใช่ไหม
ใช่ เนี่ยเก็บสไตล์นี้เลย
หรือว่าทั้งวางเครื่องอะไรด้วยโมเครื่องด้วย
เครื่องผมวางมาก่อนแล้วแล้วมาเรามาเก็บกันคือมาเก็บห้องเครื่องเนี่ยมาเก็บที่หลัง
อ๋อ ภายในนี่แนว VIP
ใช่ครับผม
ที่จออะไรฮะเนี่ย
ก็ มันลิงก์กับซีดีเลยครับ
หมายถึงว่าอ๋อมีจอหลักตรงกลางแล้วก็มีจอเล็กอีก
อ่า ใช่ครับก็เชื่อม Wi-Fi
เหรอ
จอติดหมดทั้งคัน
อ๋อ เอาดูตรงกลางไม่ได้ดูข้างๆก็ได้
ได้ครับ
อ๋อ
อ่า
แล้วก็เกจเต็มเลยเกจของอะไรบ้างเนี่ย
ภายในก็ อันนี้เป็น Defi งานธรรมดาครับไม่ได้นี่หรอก
อ๋อ นี่งาน2 ปีนะ
2 ปีใช่ครับ
2 ปีแล้วนะครับ โอ้โหเครื่องเสียงเต็มเลยนะฮะคันที่2คันนี้รถคอก
อ่า ใช่ครับผม
นี่ใช้งานใช่ไหมฮะ
อันนี้ใช้งานบรรทุกสับปะรด
บรรทุกอะไรครับ สับปะรดอ๋อสับปะรดที่บ้านทำ10 ล้อด้วย10
ใช่ ทำไร่
ล้อด้วยทำไหมทำไร่อ๋อมีรถไถ
ก็ ทำไร่ ใช่ครับผมทำไร่
ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวคันนี้ขับออกมาดูหน่อย
ได้ครับผม
เห็นแหนบข้างหลังนี่เสริมแหนบมาแน่นอนฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เพราะบรรทุกหนัก
บรรทุกหนัก
บรรทุกสักกี่ตันฮะเนี่ย
ก็ผมใส่ก็คือพื้นๆเลยก็4 ตัน4 ตัน 5
เนี่ยนะโอ้โห
<laughs>
ได้ถึง4 ตัน 5เลยเหรอ
ใช่ครับ4 ตัน 5 4 ตัน 6ผมเรียงขึ้นไปอีก 3 ลูก
โอ้โห 4 ตัน 5 นี่ สูงเกินคอกไหม
เกินครับ
โอ้โห4 ตัน 5ฮะเสริมแหนบยังไงฮะเนี่ย4 ตัน
ใช่ ก็ข้างล่างเป็นแหนบนอกทั้งหมดเลยแหนบ6
5เนี่ย
ล้อครับ
เสริมไปกี่ตับฮะเนี่ย
NKR ก็ข้างล่าง6 แผ่นนะครับ
โอ้โห
ใช่6 แผ่นแหนบ NKR
แหนบอยู่ใต้เพลานะ
ใช่ครับ
โอ้
NKR นอก เป็นแหนบ6 ล้อครับ
เมื่อกี้ลืมถามไอ้คันแรก นี่เกียร์ของอะไรฮะชนเกียร์อะไร
เกียร์รีโวครับ
อ๋อเกียร์รีโวแล้วเฟืองท้าย
เฟืองท้ายเบอร์คันนู้นเป็น 2.9
ทำไมเอาเกียร์รีโว
มันแปลงง่ายครับเพราะว่าอย่างพวกเนี้ยมันมีชุดหัวหมูแปลงชนเครื่องนิสสันเลย
อ๋อ
ใช่
มันมีหัวหมูนะแปลง
มันแปลงง่าย
อ๋อแปลงง่าย
มันจบง่ายที่สุดแล้วครับ
เฟืองท้ายอัตราทดเท่าไหร่
2.9
อ๋อ
เสื้อเป็นของไออิสุมู
เสื้อเฟืองท้ายนะ
ครับผมเสื้อมู
อ๋อ ครับแล้วไส้อะฮะ
ไส้ในก็เป็น 2.9 เป็นสเต็ปของ D-Max เลย
อ๋อ
เรามาไล่เฟืองพวกนั้นเอา
ครับครับ อ่ะ
ใช่
คันนี้ล้อหลังสวยมากเลย ล้อของอะไรฮะเนี่ย
<laughs> อันนี้ผมทำมาจากราชบุรีครับ
ล้อนะ
ใช่ครับ
ล้อไทยเหรอ
ราชบุรี ล้อไทยครับงานมือเนี่ยครับ
โอ้โห สวยมาก
ใช่แล้วผมก็มาชุบ
ออฟเซ็ตเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้มัน7 นิ้วครึ่งครับแต่ผมสั่ง ทางออกนอกเลยครับ
อ๋อ
ใช่
อันนี้เอาไว้บรรทุกเลยนะ
บรรทุกโดยตรงเลย
แล้วล้อสวยด้วย คันนี้สเต็ปเครื่องจะสเต็ปคล้ายกัน
คล้ายกัน
กับคันนั้นนะฮะเป็นไส้ QD32 นะครับ
เหมือนกัน
หมกครอบฝา TD27 แล้วชนกับเกียร์อะไรครับ
ใช่ คันนี้เกียร์วีโก้3,000
เอาใหม่คันนี้ใช้วีโก้คันนู้นใช้รีโว
ไอ้คันนู้นจังหวะมันได้รีโวมา
อ๋อ
ผมก็เลยใส่รีโวไอ้คันนี้ไปหาไม่มีได้วีโก้ผมก็เลยใส่วีโก้
จังหวะ อ๋อแต่ว่าแปลงง่ายเหมือนกันมีหัวหมูรองรับเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ชุดโครงชุดคาร์ด
แล้วเฟืองท้ายคันนี้ล่ะฮะ
คันนี้เฟืองท้ายเบอร์11 1141 เฟือง L
อ๋อ
ใช่คันนี้เราต้องการกำลังเราต้องใส่เฟืองช้า
แล้ว แรงบิดนะ
ใช่ครับ
ครับ
รถเราทุกหนัก
อันนั้นเน้นขับนะ
อ่า
เครื่องครับเครื่องอ่ะคุยหน่อยก็ เครื่องเหมือนกัน step เครื่องเหมือนกันนะครับแต่รอบข้างจะต่างกัน
ใช่ อ่า
คันนี้ทำอะไรบ้างครับ
คันนี้ก็เหมือนกับคันนู้นเลยหัวฉีดปั๊มเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เทอร์โบคันนี้โบเล็กฝ่าคันนู้นหน่อย แต่มีโปรเจกต์จะขึ้นโบคู่
อ๋อทำไมจะขึ้นโบคู่คันนี้ ทำไมไม่ขึ้นคันนู้นน่ะ
ก็คืออย่างคันเนี้ย ผมบรรทุกหนักผมต้องการ กำลังรอบต้น
อ๋อ
คือเอามาช่วยรอบต้น
โอเค
นี่แหละ
เน้นใช้งาน
เป็นใช้งาน
ก็นึกว่าจะทำโชว์ก็ถ้าทำโชว์นะคันนู้นน่าจะเหมาะ
คันนู้นแต่คันนู้นอ่ะผมออกทริป
ครับ
ผมว่าอย่างงู้นอ่ะมันจบ
โอเคแล้วนะครับ
แต่คันเนี้ยมันใช้งานแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้มันเท่าไหร่
ครับ
ผมก็กล่าวว่าขึ้นให้มันสุด
ครับครับ
ในรถคอก
คือโบ ยี่ห้อเดียวกันแต่จะเล็กกว่า
ใช่ครับ ตัวนี้เป็น AR 58
ครับแล้วตัวนู้นนะฮะ
ตัวนู้นเป็น AR 70
อืมครับ
ใช่
แล้ว header ตีที่ไหนฮะ
อันนี้ช่างป๊อป5แยก ที่พนัสนะครับ
ครับ
คืองานแถบนี้ทั้งหมด
งาน งานสวยดีนะครับ
ใช่ ครับผม
ปั๊มเมื่อกี้เริ่มคุยเรื่องปั๊มเลยคันนู้นปั๊มคันนู้นกับคันนี้
สเต็ปเดียวกัน
step เดียวกันลูกปั๊มกี่มิล
ใช่ครับ 12 มิล
12 มิล
ใช่ครับผม
นี่ step ปั๊มสาย
ใช่
นะครับ
สุด
เก็บห้องเครื่อง
อ่า
นะ โอ้โหแต่คันนี้น่าจะแรงบิดดีนะ หรือว่า
ใช่ครับ
น่าจะ อ๋อแต่เทอร์โบคนละลูก
อ่า
นะ
คือมันคนละอย่างครับอันเนี้ยผมต้องไล่รถเพื่อการบรรทุก
อืมใช่
แต่อันนู้นเราต้องไล่ทางยาว
ครับครับ
ใช่มันไล่ไม่เหมือนกันแล้ว
ครับคือพื้นฐานเครื่องเนี่ย step เดียวกัน
เดียวกัน
แต่เวลาไล่เนี่ยคือใช้งานคนละแบบกัน
ไล่เฟือง ใช่ครับไล่เฟืองไล่เกียร์
ครับ รถคอกแบบนี้ก็ซิ่งได้
จ้ะ
มันได้
<laughs>
ล้อหน้าครับเนี่ย ใส่เท่าไหร่ครับล้อยาง
ข้างหน้าเป็น9 นิ้วครึ่งยาง245ครับ45 18
เบรกครับ
เบรกอเลโต้ครับ
หน้าหลังปะ
ข้างหลังเป็นดัมครับ
อ๋อข้างหลังเป็นดรัมเบรก
ข้างหน้าเป็นดิสอย่างเดียวรถคอกใช่
ครับ แล้วบรรทุกหนักๆนี่เบรกเป็นไงบ้างก็ต้องเน้นเหมือนกันนะ
ใช่ครับก็คราวนี้
4 ตัน 5เนี่ยโอ้โห
ก็ อันนี้ก็พออยู่ครับไม่ถึงว่าเพราะน้ำหนักเรามันเยอะจะให้อยู่ทีเดียวเลยมันเป็นไปไม่ได้
อืม
ใช่ ก็คือก็ดีหน่อยดีฝ่าเราไม่ทำอะไร
ครับ
อ่า
ตอนบรรทุกเต็มเลยอะ4
ใช่
ตัน 5เนี่ย
อ่า
ทำความเร็วอยู่ประมาณเท่าไหร่
ผมเคยวิ่ง120 103
แล้วถ้าตัวเปล่า
ตัวเปล่ามันก็ได้หมดใหม่
เหรอโอ้โห เอาอยู่เอาอยู่
<laughs> ได้ครับ
สองคันแล้วไปดูคันสุดท้ายหน่อย
อ่า ครับผม
อันนี้อาจจะบ้านๆหน่อย
อ่า
ใช้งานจริงๆเลยคันนี้
ใช่คันนู้นรับส่งลูกน้อง
คันนี้ออกงานออกทริป meeting
อ่าใช่
คันนี้บรรทุกหนัก
เขาไล่
คันนี้บรรทุกลูกน้อง
ใช่
<laughs>
อันนี้รับส่งคนงาน
เฮ้ยคันนี้ยกขึ้นปะ
ไม่ได้ยกครับข้างหน้า standard มีแต่ข้างหลังที่ไอ้นี่หน่อย
มันสูงเพราะล้อยางหรือเปล่า
สูงเพราะยางครับ
อันนี้ใส่ล้อเท่าไหร่ฮะยางเท่าไหร่
ขอบ 18 255 50 18
อ๋อ โอ้แต่ได้สูงขึ้นดูสูงเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ สูงที่ยาง
แต่งเป็นแนวแบบยกสูงได้เลย
ใช่ครับ
อันนี้เครื่องอันนี้
TD 27ตัวนี้
แท้ๆเลย
27แท้
แท้ๆเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้โอ้โหห้องเครื่องนี่
อัน
เดิมๆดิบๆเลยนะ
นี้ยังเดิมๆ
แต่มีโบ
<laughs> ใช่
นี่ของโฮเซต
ใช่ HX 40
นะ
ข้างหลังก็กอเหลือเป็นของ35โครงหลังเบอร์40
ครับครับ
ใช่
11 คันนี่เป็น D21 หมดเลยปะ
21หมดเลย
เหรอไม่มี
ใช่
Big M ตัวใหม่เลย
ก็จะมีนาวาร่าวันนี้พ่อกับแม่ไปวัด
อ๋อ
ใช่มี NP 300 2คัน
โอ้โหใช้11 คันเลย
ใช่ในตระกูลนิสสัน
ครับ
เยอะที่สุด
ครับ
อันนี้ของพี่ชายไม่ได้นี่
ไม่มีของพี่ชายอีกนะ
ใช่
อันนั้นสเต็ปใช้งานเหมือนกันแต่ก็มีทำเครื่องเหมือนกันแต่ก็สเต็ปใช้งาน
อันนั้นเขาใช้งาน ทำใช่ครับทำเหมือนกันหมดทุกอย่างแต่นู่นเขาเน้นใช้งาน
นะครับ ครับ
ใช่
ครับครับอ่ะอันนี้ก็เป็น3 คันแนวซิ่งนะครับแนวซิ่ง
โอเค ใช่ ครับผม
ซิ่งและใช้งานด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันถึงคันนี้ต่อนะครับอีกรีวิวหนึ่ง
ใช่